อย่างล่าสุดรัฐมนตรีของเขาเนี่ยเออโพสต์แสดงความคิดเห็นต้องบอกว่าแทรกแซงการเลือกตั้งของเราไหมคุณว่า
นั่นน่ะสิมาบอกว่าให้เลือกพรรคนี้ไม่เลือกพรรคนี้ถ้าเลือกพรรคนี้จะได้มีสงครามอีกแน่อะไรแบบนี้เออมันถูกต้องเหรอ
เออ เออ ทีนี้นายกรัฐมนตรีของเราคุณอนุทินออกมาสวนกลับเลยนะ
ครับ
บอกว่ากัมพูชาไม่ควรที่จะมาพูดทำนองว่าใครจะต้องเลือกใครคุณผู้ชมเอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะนายแก้วเรมีรัฐมนตรีอาวุโสแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่แปดมกราคมนะคะบอกว่า หากนายอนุทินชาญวีรกูลแพ้การเลือกตั้งโอกาสที่จะเกิดสงครามมีน้อยมากเพราะที่ผ่านมากองทัพไทยรุกรานกัมพูชาได้ก็เนื่องจากว่าการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาลไทยที่นำโดยนายอนุทินค่ะหากนายอนุทินแพ้การเลือกตั้งสงครามจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากว่าพรรคประชาชนหรือว่าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งจะไม่เล่นเกมสงครามเหมือนกับพรรคอื่นๆ
เออเหรอ
เออโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมทีนี้นักข่าวก็ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่ากัมพูชาน่ะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดแบบนี้ว่าใครจะเลือกใครแต่อาจเป็นเพราะว่ากัมพูชากลัว
ตั้งแต่โพลเนี่ย เรียกว่า เอากล้องเอาแว่นขยายส่องยังหาไม่เจอจนวันนี้เรามีโพลถึง
กลัวว่าอนุทินจะมาเป็นนายกมากกว่า ดังนั้นประชาชนต้องให้อนุทินกลับมาเป็นนายกจะได้ไม่มีใครมาใช้วาทกรรมข่มขู่แบบนี้ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาถึง ผมว่านี่แหละเขากลัวอนุทินมาเป็นนายกมากเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องให้อนุทินกลับเข้ามาเป็นนายกครับจะได้ไม่มีใครมาข่มขู่ แล้วก็ไม่มีทาง ที่คนอย่างผมจะยอมให้ อย่าว่าแต่ประเทศกัมพูชาหรือใครเลยนะใครก็มา ลุกล้ำมาก้าวล่วง อธิปไตยแล้วก็ความเป็น เอกราชของประเทศไทยไม่ได้อันนี้
อ่ะคราวนี้ไปถามคุณรังสิมันต์โรมอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนก็โพสต์ เฟซบุ๊ก นะฮะบอกว่าอย่าหลงกลฮุนเซนคำพูดของรัฐมนตรีกัมพูชาก็คือการแทรกแซงกิจการภายในของไทยอย่างโจ่งแจ้งถือว่าเป็นแท็กติกตื้นๆที่กัมพูชานำมาใช้นะครับน่าผิดหวังอย่างยิ่งที่คุณอนุทินเนี่ยกลับเลือกหยิบถ้อยคำรัฐมนตรีกัมพูชามาใช้ในการโหนเรื่องของความนิยมของตัวเองหวังผลการเลือกตั้งทั้งที่ในฐานะผู้นำรัฐบาลควรจะประณามการแทรกแซงกิจการภายในของไทยต่างหากนะครับเช้านี้ผู้สื่อข่าวก็ยังไปถามคุณอนุทินกรณีที่อ้าวคุณรังสิมันต์โรมเขาบอกแบบนี้บอกว่านายกเนี่ยโหนกระแสหรือเปล่าเรียกคะแนนความนิยมตัวเองนายกหัวเราะหัวเราะฮะนี่นี่บรรยากาศเหมือนหัวเราะแต่ไม่ได้ตอบคำถามนะครับส่วนที่กระแสโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้โมเดลกัมพูชาเป็นการปลุกกระแสรักชาติหรือเปล่านายอนุทินบอกว่าคนไทยทุกคนรักชาติไม่ต้องไปปลุกตนเนี่ยเป็นคนที่ยืนหยัดต่อสู้รักษาอธิปไตยร่วมกับกองทัพมาตลอดการที่เขาบอกไม่ให้เชียร์ตนแสดงว่าเขาคิดว่าตนเนี่ยคือคนที่ทำให้เกิดความเสียหายให้กับเขามากนั่นเองนะครับ
ที่รายงานมาบอกว่า การที่เขาบอกไม่ให้เชียร์ผมก็ ก็ก็แสดงว่าเขาเขาคงคิดว่าผมคือคนที่ ทำความเสียหายให้กับ เขามาก นะน่าจะ น่าจะมีคนที่ ที่ เขาควบคุมได้หรือเปล่า ก็แล้วแต่แล้วแต่พี่น้องประชาชน การที่เขาพูดแบบนี้คน คนที่น่าจะกังวล ก็คือก็คือคนที่เขาเชียร์มากกว่านะ อืม
คุณผู้ชมคะ และวันนี้พลาดไม่ได้นะคะ กับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ หลังจากคนชายแดนเขาออกมาคัดค้านนะคะ ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการเปิดด่านแล้วก็เปิดให้ชาวกัมพูชามาเรียนหนังสือรักษาพยาบาลในไทย
อืม
พร้อมกับเรียกร้องว่าต้องมีการเร่งสร้างรั้วปิดพรมแดนไปเลย ไม่ต้องการที่จะทำธุรกิจการค้าร่วมกับกัมพูชาอีกแล้วนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญวันนี้ก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณวีระสมความคิดแล้วก็ ดร.อัดพิสารวานิชผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศและอาเซียนนะคะ แน่นอนค่ะว่าติดตามได้ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ ในรายการมีเรื่องต้องคุยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ